นายวิสุทธ์ตั้งวริธรนายกสมาคมกีฬามวยปล้ำแห่งประเทศไทยเป็นประธานแถลงข่าวเตรียมจัดการแข่งขันมวยปล้ำเยาวชนชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปีและ ยี่สิบ ปี รายการ Asian Wrestling Championship แข่งขันกันที่จังหวัดชลบุรีนะคะ ซึ่งวันนี้ก็มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการที่การกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมากค่ะ โดยทางสมาคมกีฬามวยปล้ำแห่งประเทศไทยได้รับความไว้วางใจจากสหพันธ์มวยปล้ำโลกและสหพันธ์มวยปล้ำแห่งเอเชีย ให้เรารับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน จะมีนักกีฬา ห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนจาก ยี่สิบห้า ประเทศ ตบเท้าเข้าร่วมชิงชัยทั้งหมด หกสิบ เหรียญทองด้วยกัน ซึ่งไทยในฐานะเจ้าภาพนะคะนับว่าเป็นข่าวดีมากค่ะ เราสามารถส่งนักกีฬาเข้าร่วมได้ครบทุกรุ่น แบ่งเป็น สิบห้า ปี สามสิบ คน และอายุ ยี่สิบ ปีอีก สามสิบ คนด้วยกัน สำหรับความพร้อมล่าสุดนะคะ ตอนนี้ทุกอย่างราบรื่นลุล่วงดีค่ะ ทางด้านสถานที่ศูนย์การค้าแปซิฟิกพาร์คศรีราชา ด้านบุคลากรเจ้าหน้าที่ มาตรฐานความปลอดภัยการแพทย์ที่ได้รับความร่วมมือกับโรงพยาบาลพญาไทศรีราชา รวมทั้งนักกีฬามวยปล้ำเยาวชนทีมชาติไทย ที่เราไปคัดเลือกมาจากการแข่งขันเยาวชนชิงแชมป์ประเทศไทย ที่อุดรธานีเมื่อเดือนมิถุนายนนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็มีการฟิตซ้อมมีการเตรียมทีมเป็นอย่างดีค่ะ สำหรับการแข่งขันมวยปล้ำเยาวชนชิงแชมป์เอเชียจะแข่งขันวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ค่ะ ที่แปซิฟิกฮอลล์ศูนย์การค้าแปซิฟิกพาร์คศรีราชาจังหวัดชลบุรี